ทีมงานแอบจิตแก๊งหมดแก้ว นอนสต็อปวิ่ง
สัตว์เลี้ยงแสนรัก สุนัขแมวไก่ สัตว์ป่าดุร้าย ช้างเสือสิงโต สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนสัตว์น่ารักกันค่ะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่ากันนะคะ ค่ะ เรามารู้จักสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะคะ สัตว์เลี้ยงเราจะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เลี้ยงไว้ดูเล่นเพื่อคลายเหงาใช่ไหมเอ่ย เอ๊ะเด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ยว่ามีอะไรบ้างคะ สุนัข แมว ปลา กระต่าย และก็นกค่ะ ค่ะ สัตว์เหล่านี้เรียกว่า สัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์ประเภทต่อไปคือ สัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่าบางชนิดจะดุร้ายนะคะ และจะหากินตามธรรมชาตินะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีช้างค่ะ มีเสือ มีสิงโต มีลิง และก็กวางนะคะ สัตว์พวกนี้จะอาศัยอยู่ในป่าและหากินตามธรรมชาตินะคะ นี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะคะ สัตว์ยังมีอีกมากมายนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ไปแล้ว วันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ ในใบงานของเราในวันนี้นะคะ เป็นใบกิจกรรมที่สองนะคะ เรื่องลักษณะของสัตว์นะคะ เป็นเกมการศึกษาให้เด็กๆ ต่อเติมอวัยวะของสัตว์ที่หายไป และระบายสีให้ถูกต้อง ค่ะ เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆไปงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆต่อเติมอวัยวะของสัตว์นะคะ ที่หายไปพร้อมระบายสีให้ถูกต้องนะคะ รูปแรกนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาดูก่อน สุนัขค่ะ สุนัขอะไรหายไปเอ่ยเด็กๆ หางเก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เติมหางให้สุนัขเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วเด็กๆมาดูรูปอะไรเอ่ย น้องเป็ดของเราอะไรหายไปคะ ใช่ค่ะ ตาของน้องเป็ดนะคะ เด็กๆเติมตาของน้องเป็ดเลยค่ะ อืม ต่อไป อะไรเอ่ย ช้างอะไรหายไปคะ ช้างอะไรหายไปเอ่ยเด็กๆอ่าขาของช้างหนึ่งข้างนะคะ เด็กๆเติมเข้าไปเลยนะคะ เติมขาช้างเข้าไปเลย เสร็จแล้วอะไรคะ ควาย ควายอะไรหายไปเอ่ย อ่าเขาควายหายไปหนึ่งข้างนะคะ เด็กๆอ่า เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีเลยนะคะ เรามาระบายสีพร้อมกันเลยค่ะ คุณครูจะระบายน้องเป็ดแล้วนะคะ อ่าเด็กๆก็ระบายของเด็กๆเลยนะคะ อ่า ของคุณครูกำลังระบายควายนะคะเด็กๆ ควายควายนะคะเด็กสมัยก่อนนะคะคนสมัยก่อนเขาจะใช้ควายไถนานะคะแทนรถไถนะคะ อ่า จะใช้ควายไถนาแทนรถไถ อ่าควายตัวสีดำ สีดำภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ยเด็กๆ แบล็คเก่งมากค่ะเด็กๆอ่า เก่งมากเลยอ่าเรามาระบายพร้อมๆกันไปเลย อ่า อ่าของครูเสร็จแล้วนะคะอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆทำใบงานทุกครั้งนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆค่ะหลังจากเด็กๆทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รูปเป็ดรูปสุนัข รูปช้างและก็วัวที่สมบูรณ์นะคะค่ะในวันนี้ครูอ้อมพบเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย